วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน ให้กับหน่วยงานที่จัดกิจกรรม ส่งเสริมการออกกำลังกาย และให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง และพิธีมอบเงินรายได้เพื่อนำเข้ากองทุนมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และบัญชีแสงนำใจไทยทั้งชาติระดับจังหวัด ภายใต้โครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ ร่วมขับเคลื่อนโดยหน่วยงานภาครัฐจาก ห้า กระทรวง โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ยงยุทธสิริวัฒนอักษร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช รองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัยนิลนนท์ ประธานโรคหลอดเลือดสมองศิริราช ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงาน และได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มอบโล่รางวัลเกียรติยศของกระทรวงมหาดไทย ให้แก่จังหวัดที่ได้รับคะแนนสูงสุดด้านกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พร้อมร่วมเป็นเกียรติและสักขีพยานในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน ณ ห้องประชุมสิรินธร อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช